นี่ก็จะเป็นระบบสั่งอาหารออนไลน์นะครับ ก็จะขายพวก Grab Panda อะไรกับพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับ แต่จะทำงานบนเว็บนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานดีกว่านะครับ ก็จะเขียนด้วย PHP นะ ระบบนี้ ก็มาที่แอดมินก่อนครับ แอดมินเนี่ยก็จะมียอดขายนะ สามารถรายงานยอดขายได้นะ ต่อมาก็มาจัดการแอดมิน แล้วก็จัดการพวก แอดมินต่างๆนะครับ แล้วก็พวกสมาชิกด้วยนะ ลูกค้าที่เข้ามาในระบบที่สมัครสมาชิกเข้ามานั่นแหละ ต่อมาก็จะเป็นเมนูอาหารนะครับ กลุ่มตัวเลือกอาหาร แล้วก็ตัวเลือกอาหารนะครับ ก็เดี๋ยวจะเพิ่มให้ดูแล้วก็จะเข้าใจนะครับว่าแต่ละอันคืออะไรนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเราอาจจะ ไปที่จัดการเมนูอาหารก่อนก็ได้นะครับ นี่ สมมติว่าร้านของเราเป็นร้านขายข้าวแล้วกันนะครับ ผมจะแอดให้ดูแค่บางส่วนนะครับสมมติว่าเป็นข้าวผัดหมูนะครับ รสชาติก็ไม่ได้มีอะไรนะครับรายละเอียดสินค้าก็เป็น ข้าวผัดหมู นะครับ ข้าวผัดหมูถ้า ต้องการ เพิ่มขนาด ก็ระบุ ไซส์ ระบุเพิ่มเติมได้ โอเค ต่อไปราคาสินค้าก็อาจจะเป็น 50นะ เป็นจานละ 50 ก็เบาเรียกดูรูปภาพสินค้า โอเค ผมก็เพิ่มรูปสินค้าแล้วนะ กดเพิ่มข้อมูล ก็จะได้มาแล้วข้าวผัดหมู นะ ผมก็เพิ่มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ เป็นข้าวผัดกุ้งอย่างนึงกัน ในร้านมีอะไรก็เพิ่มเข้าไปเอง นี้ผมไม่ใส่แล้วนะ เป็น 70 โอเค กดเพิ่มข้อมูล นะครับ มีรูปแล้ว ต่อไปเป็นกลุ่มตัวเลือกอาหารครับ กลุ่มตัวเลือกอาหารเช่นอะไร เวลาเราสั่ง Grab Panda อะไรพวกนี้มันจะมีกลุ่มให้เราเลือก เช่น ขอเพิ่ม กุ้ง ขอเพิ่มหมูอะไรก็ว่าไป หรือว่าอาจจะ มีน้ำเปล่าเพิ่ม น้ำเป๊ปซี่เพิ่ม หรือว่าจะขอเพิ่มขนาดไซส์ M ไซส์จัมโบ้อะไรก็ว่ากันไปนะครับ พิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เพิ่มข้อมูล กลุ่มตัวเลือกก็อาจจะเป็น ขนาด นะขนาด ผมเริ่ม2อันแล้วกัน ขนาดแล้วก็อื่นๆนะครับ แล้วก็ไปจัดการตัวเลือกอาหารนะครับ เพิ่มข้อมูล ก็เป็นขนาดนะ เช่นเป็น ถ้าเป็นไซส์ S จานอาจจะเป็นไซส์ S อยู่แล้ว เราก็เป็นแบบไซส์ M จานกลาง ถ้าจานกลางเพิ่มอีก 20เพิ่มไปครับ ถ้าเป็น จานใหญ่ เพิ่มอีก50นะโอเคประมาณนี้ ส่วนว่าเป็นอื่นๆอาจจะเป็น ขอ จานแบ่ง1ชุด ส่วนว่าเป็น20อ่ะ20 บาท มีอีก น้ำอัดลม ขวดใหญ่30นะโอเคนะประมาณนี้นะประมาณนี้ เนี่ยเราก็แอดไปนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ไปดูวิธีการสั่งดีกว่าครับเวลาสั่งแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับคราวนี้ผมก็ออกจากระบบไปก่อน นะเวลาสั่งเนี่ยก็สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ก็ใส่รหัสผู้ใช้ครับผมใส่เป็น test 001แล้วกันนะ รหัสผ่านก็เป็น test 001ยืนยันรหัสผ่านใส่ชื่อนะ นาย ชอบกิน อาหาร ใส่ บ้านเลขที่ไปเพื่อจะส่งอะไรว่ากันไปนะครับ นี่ผมก็สมมุติไปแล้วกัน นะกดสมัคร นะเบอร์โทรศัพท์ก็ต้องมี10ตัวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อยแล้วก็คราวนี้ก็เข้าสู่ระบบนะ ก็เป็น test 001โอเคคราวนี้ก็เข้ามาที่หน้าสั่งอาหาร เห็นไหมก็จะมีข้าวผัดหมูกับข้าวผัดกุ้งนะ ที่เราเพิ่มเอาไว้แล้วกดคำว่าเลือก เห็นไหมพอเลือกปุ๊บเนี่ยก็จะมีแบบนี้ขึ้นมาเห็นไหมจำได้ไหมที่เราเพิ่มไปก็คือ มี2ช้อยให้เราเลือกก็คือขนาดกับอื่นๆนะก็มีจานใหญ่กับจานกลางแล้วก็มี อื่นๆก็อาจจะเป็นจานแบ่งหรือว่าน้ำอารมณ์นะครับส่วนผมสั่งจานใหญ่ไปกับน้ำอัดลมแล้วกันนะ ก็จะเป็นบวกอีก50กับ20นะ อาหารก็คือ50นะก็กดสั่ง นะรวมก็เป็น120นะถ้าเราโอเคแล้วไม่ไงนะไม่สั่งอะไรเพิ่มเติม นะเราก็กดสั่งซื้อเลยจะสั่งเพิ่มก็ได้เอาข้าวผัดกุ้งก็ได้ อีกอันหนึ่งนะก็เป็น190ก็กดสั่งซื้อ นะ ใช่ไหมมาละรวม190ก็กดยืนยันการสั่งซื้อ อาจจะใส่รายละเอียดนะบอกว่า ขอมะนาวเพิ่ม1 ลูก กดสั่งซื้อ นะก็จะเป็นใบเสร็จรับเงินขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ ก็ไปที่ชำระเงิน นะอาจจะโอนชำระเงินตรงนี้เลยก็ได้นะหรือจะไปชำระที่ หน้างานนะ เอาอาหารไปส่งเราไม่ค่อยชำระก็ได้หรือจะโอนผ่านตรงนี้เลยก็ได้ นะก็แล้วแต่ก็สามารถชำระจากตรงนี้ได้เลย นะสมมติว่าชำระสั่งจากตรงนี้เลยนะ เช่นนาย ชอบกินนะ ธนาคารตัวว่าเป็น ธนาคาร ABC แล้วกันนะ แล้วก็แนบสลิป สมมติว่าผมแนบสลิปไปนะแล้วกดอัปโหลด คราวนี้เราก็ไปที่แอดมิน นะครับ เห็นไหมแอดมินก็มาและเมนูอาหาร เห็นไหม มาที่ตรง เราก็จะเห็นว่า เห็นไหมข้อมูลเนี่ยจะถูกต้องนะ ที่เราสั่งอาหารไปเนี่ยถูกต้องนะก็คือ อาหารที่เราสั่งไปก็คือข้าวผัดหมู50ถูกไหม50 บาท แล้วก็ จานใหญ่อีก50ก็เป็น101น้ำอัดลมก็เป็น130นะแล้วก็สั่งอะไรนะข้าว ผัดกุ้งอีก70ก็เป็น190เห็นไหมตรงเป๊ะเลยนะต่อมาเรามาที่พนักงานนะก็จะมี staff นะ staff คราวนี้เราก็ login staff นะ staff เนี่ยเราก็สามารถเพิ่มข้อมูลได้นะ โดยเพิ่ม staff เข้าไปในระบบ คราวนี้เราออกจากระบบนะครับเข้าที่ staff พอมาที่ staff เนี่ยมันก็จะมีแค่นี้นะเป็นแอดมินนั่นแหละแต่จะมีข้อมูลของแอดมินท่านนี้ก็จะมีตรงนี้ครับ จะมียอดขายแยกเดือนวันปีนะเหมือนกับของแอดมินแต่ของแอดมินเนี่ยสามารถดูละเอียดได้มากกว่านะครับมาที่ประวัติการขาย นะก็จะเห็นว่ามีคนออเดอร์เข้ามานะเราก็เปิดดู นะก็สามารถพิมพ์ออเดอร์ได้ นะครับประมาณนี้ นะพิมพ์ไปเซลออกมา คราวนี้ก็มาดูที่แอดมินอีกนิดนึงนะครับกลับมาที่แอดมินอีกนิดนึงก็จะมีตรง ยอดขายตามวันที่นะ ก็สามารถ search ได้เช่นวันนี้วันที่11นะไม่วันที่12ไม่มีเห็นไหมถ้าเรา search วันที่11ก็จะมียอดขายขึ้นมานะทั้งหมดว่าขายได้เท่าไหร่ นะประวัติการขาย นะก็จะมีประวัติการ ก็จะเสร็จสิ้นนะครับ เกี่ยวกับระบบ สั่งของสั่งอาหารออนไลน์นะครับ ถ้าใครสนใจระบบก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ หรือว่าถ้าใครสนใจอยากให้เขียนโปรแกรมอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ